ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่8มีนา2567พ้อกันอยู่ตลาดบ้านเหล่านางามหรือว่าตลาดบ้านทุ่มเก่านะครับ มื้อนี้ควายก็หลาย พอประมาณนะครับ นายห้อยก็เขามาหาซื้องัวซื้อควายหลายอยู่นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เขามารับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เด้อเอ้าสวัสดีครับครับผม มาบ่ถือก็โทรสอบถาม0897151744นะครับ ช่องทางเส้นทางโทรมาสอบถามลองมึง เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเขามาเบิ่งราคาควายลองมึงใส่ควายตัวใดเจ้า วะ
ตัวนอนอยู่วะ
มา มันสูงเท่าไหร่ สูง136บวกบ่ครับท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ห้องเก้าเดือนแล้วครับ
ท้อง9 เดือนแล้วท้องพ่อใดล่ะครับนี่
ห้องพ่อเบิ่ม
ท้องเบิ่มพันล้านท้อง9 เดือนแล้วแล้วว่า
ห้อง43,000
ห้อง43,000ควายลูกจักตัวแล้วครับ
สองสามขาท้อง
ลูกสามค่าท้อง ควายลูกสามค่าท้องท้อง รับประกันท้องได้เนาะ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ละพ่อ
43,000
เปิดราคาไว้43,000 บาทเปิดราคาไว้43,000 บาทแม่ท้องลูกสามในท้องเอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
096
096
0088
0088
478
478เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรที่เราให้ไว้น้องมึงเอาสุขๆมันหมานนะครับเด้อ
ครับผม
ครับ แม่ม่านอันนี้แม่ท้องนะครับ
ครับผม
สูงเท่าไรน้องครับนี่
ผมไว้38
สูง138ท้องจักเดือนแล้วครับ
5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือนท้องพ่อใดเนาะนี่
โอ้ทองเก่าเจริญครับ
ท้องเก่าจะเลื่อนใบหลอดเอกสารการผสมมีครบเนาะ
ครับครับ
เป็นลูกตัวใดในท้องครับนี่
อันนี้ครับ
ลูกตัวที่เท่าใดในท้อง
ลูกที่สามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามในท้องสูงเท่าใดก็136
103
138สูง138เราวัดแล้วลูกสามในท้องท้องเข้าจะเลื่อนนะเราว่า ตำนี้ที่โค่นบ่มีเอียงนะครับ เบิ่งคือเตี้ยแต่ว่า ข้อวัดก็สูงอยู่นะครับ
สูงครับได้อยู่
รับประกันท้องได้เนาะครับเนาะ
ครับผมประกันท้องครับ
รับประกันท้องเปิดราคาไว้เท่าใดครับนี่
เปิดไป32,000ครับ
เปิดราคาไว้32,000 บาท32,000 บาทท้องเข้าจะเลื่อนอย่างดีรับประกันท้องให้อีกสูง138ลูกสามในท้องนะครับ เป็นเขาไปเลี้ยงไปกินน้องครับ เปิดราคาไว้32,000 บาทเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ไอ 0 061
061
669
669
8328ครับ
8328เอาผู้ใดสนใจควายแม่ท้อง ใหญ่ๆกับเก่าจะเลื่อนไปกินน้องก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรเด้อครับเด้อเอาโชคๆมาเด้อครับเด้อ ครับ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยสูง120กว่านี่ล่ะเนาะสูง120กว่านี่ล่ะเนาะ นะครับ อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำดี ลูกหลานไผละพ่อนี่ ลูกหลานเบิ่มหลานเบิ่มพันล้านพ่อพันเป็นลูกเบิ่มพันล้าน ควายก็อีปีเท่าไหร่พ่อ ปีกว่าแน่นี่ล่ะควายนะเป็นแม่สาวน้อยอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำดีผู้ละอ่องพ่อ นายกอกเพชรดีดีนะครับ ไล่หน้าไล่หลัง คิงดีนะครับขาวจันพันนะครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อนี่ เปิดราคาไป 25,000 บาทเปิดราคาไป 25,000 บาทเป็นควายแม่สาวน้อย ปีเรื่อยๆนี่แหละนะครับ ลูกหลานเบิ่มพันล้านนะครับลูกหลานเบิ่มพันล้านเขาหางช่วงท้ายดี เปิดราคาไป เศร้ากว่าเนี่ยเนาะพอเนาะเอาขอเบอร์โทรเนี่ยพอ 086 858 6221เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรพ่อเราให้ไว้เด้อเอาโชคๆมันมาเนาะพอเนาะ ผมครับเมียสาวน้อยนะครับสีแดงคือฝรั่งเถอะ
กล้วยกระชังกล้วยกระชัง
กล้วยกระช่างคนน่ะ
เขาก็ที่ออกมาถือแดด
โอ้ยกล้วยผู้ดีบ่ให้ออกแดด สีมันเลยแดงเล็กน้อยนึง
กล้วยนางงามครับ
แม่สาวน้อยเนาะ พี่ป้า แม่สาวน้อย
แม่สาวน้อย
อายุเท่าไรปีเท่าไรครับนี่
ปี7 เดือน 8 เดือนนี่แหละครับผมที่เขา2
ปี7 เดือน8 เดือนเนาะ
ปีแล้วละ
แต่ว่า โครงสร้างดีอยู่ครับเขาหางช่วงท้ายดีเอาไปตากแดดจักหน่อยนะครับ
เจ้าวะ
ครับผม เอาไปตากแดดจักหน่อยนะครับ สูงเท่าไร120
สูงประมาณ127 130
127นี่แหละเนาะ130บวกลบนี่แหละเนาะ
ตกน้ำเลี้ยงยังน้อย
ที่
กล้วยตัวนี้เป็นสายตู้โมกเลยครับที่
เป็นลูกพ่อพันธุ์มีสายเลือดอยู่เพิ่นน่ะเพิ่นยัง
มันคนเห็ดตกน้ำเลี้ยง
ไปขัง จะอยู่ตะหมมันเลยออกมาสีนี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดราคาไว้20,000ต้นๆครับ
เปิดราคาไป20,000เพียงๆเลยเนาะครับ20,000เพียงๆเลยเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
061
061
943
943
4598ครับ
4598เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามตามเบอร์โทรเราให้ไว้เด้อเอาโชคๆกันมาเด้อครับเด้อครับ 55กล้วยมาจากอุทัยสีทองแม่จากอุทัย สีทองแม่มาจากอุทัย
วางไงพ่อ กันมาพวกขายว่าได้เงินไปกันมาพวกขายหรอก
จักบาทพอนี่กล้วยถึงน้อยนี่
ยัง
ฮะ
7,500
เอาบ่มีปลายบ่มีต้นมันบ่นี่มีแต่ต้น <laughs> มีแต่ต้น 7,500เอาของอีพอเรากล้วยผูน้อยมา 7,500 พะนะเอาขอเบอร์โทรแน่พอค่าเพิ่นสนใจ
080
080
476
476
9747
9747เอา เล่าว่า 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทเด้อของอีพอเราหัวใจเขามาตลาดมาซื้อมาขายปาดควายอีกผู้หนึ่งพอ บุญเล่านะครับ ลูกภูที่ ลูกภูย่างดี แม่สูง 130ได้ไหมตัวนี่ นี่แม่ลูก ลูกผู้ แม่ท่านในท้องหรอกเนาะ
ครับผม
แม่ท่านในท้องเปิดราคาเท่าไหร่แม่ลูกลูกผู้
22,000ครับ
22,000 บาท 22,000 บาทแม่ลูกลูกผู้ร้อยน้อยๆเอาไป พัฒนาต่อได้นะครับเอาตัวผู้น้อยได้บ้าน
ปูน้อย
ตัวผู้น้อย
เปิดไป 27,000ครับ
ตัวผู้น้อยเปิดไว้27,000 บาท 27,000 บาท ตัวผู้น้อย27,000 บาทลูกหลานพ่อใดนี่
ลูกเบิ้มครับ
เป็นลูกเบิ้มพันล้านเลยติใบหลอดเอกสารมี
บัวครับ
ใบหลอดเอกสารบ่มีเป็นลูกเบิ้มพันล้านนะครับ เปิดไว้27,000 บาท 27,000 บาทเอาขอเบอร์โทรนะบัตร
092ครับ
092
135
135 7077เอาผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์กับแม่ลูกโทรสอบถามตามเบอร์โทร เพิ่นให้ไว้ลองเบิ่งเอาโชคๆกันมานะครับเด้อ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยจักบาทครับนี่ 25,000 บาทแม่สาวน้อยหลานเบิ่มพันล้านพะนะเพิ่นว่า ว้าตูอยู่ดีดีพุ่นหางยาวเลยเข้าพุ่น เนื้อหนังดีควายที่ปีเท่าไหร่นี่ล่ะแม่นบ่ครับ ควายปี ควาย สิแม่น10 เดือนนี่ละควาย20 เดือนนี่นะสูง120กว่าอยู่ดอก สูง120กว่าอยู่นะครับแม่สาวน้อยบ่มีแม่มานำบ่นี่ เปิดราคาเท่าไหร่น้อยนี่25,000 บาท แม่นี่เด้อหั่น แม่นี่แม่เดียวเนาะแยกลูกมา ท้องว่างบ่ครับ ท้องว่าง สูงเท่าไหร่ครับนี่135บวกลบ เนาะ135บวกลบคุ้ยลูกสองลูกสามเข้าท้องนี่ละ ลูกสองอันนี้ลูกสามสิเข้าท้อง บัดนี้ลูกเพิ่นบ่ออกมาเพิ่นอยู่แยกลูกไปแม่นี่เปิดเท่าไหร่หน่อย30,000แม่นี่เปิดราคาไป30,000 30,000 บาท 30,000 บาทเอามันขึ้นมาไปใช้พ่อนี่พ่อนั่นได้ แม่นางน้อย25,000นะแล้วว่าเอาขอเบอร์โทรนะครับนี่ เบอร์โทรหน่อย
062
062
1800
1800
956
956เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามไอ้ชายลองเบิ่งแม่สาวน้อย25,000แม่ ใหญ่หุ่น30,000นะครับ สนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้ลองเบิ่งเลยครับ แม่สาวสีเผือกนะครับ แม่สาวสีเผือก อายุเท่าไหร่เนาะครับแม่สาวนี่
ปีครึ่ง
ปี
7 เดือน
อายุ17 เดือนสูง120กว่าแล้วนะเนาะ สูง120กว่าแล้วล่ะ เป็นลูกหลานตัวใดครับนี่ เป็นลูกเบิ้มพันล้านติมีใบหลอดเอกสารบ่นี่ ใบหลอดอันนี้แม่ดอนนี่เป็นลูกเบิ้มพันล้านนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
32,000
32,000ลูกเบิ้มพันล้านตัวเมีย ใบหลอดมีนะครับอันนั้นแม่นี่ที่แม่เพิ่น นี่แม่เพิ่นนะครับ แม่น้องเพิ่นเป็นตัวผู้ที่ แม่ลูกตัวผู้นะครับบัด แม่ลูกตัวผู้ลูกได้ครับแม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
3 ตัว
สามตัวตัวซี่ที่เขาท้องนี่แหละครับแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
37,000
37,000 บาท37,000 บาทตัวนั้น30,000เท่าไหร่ก็
32,000
32,000แม่ลูกผู้นี่37,000เอาผู้ใดสนใจเอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
080
080
372
372
2071
2071เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามตามเบอร์โทรลองมึงนะครับเอาโชคๆมาเลยครับเด้อ ได้แต่คุยหน่อยๆที่เตี้ยมากคือเจ้าของนะเจ้าก็ได้ แม่นี่สูงเท่าไหร่นี่
ค่อยแก่ค่อยแก่ แม่นี่สูง110 เซน
110 เซน แถวยักคู่แล้ว
นะ
แถวยักคู่แล้ว
แถวคู่หนึ่ง
แถวคู่หนึ่งเปิดราคาไปเท่าไหร่
เปิดราคาไว้12
เปิดราคาไป12
นี่ก็12
อันแม่นี่กับแม่ตัวเมีย
แม่ลูกเพิ่ม
อันนี้ก็12,000คือกัน
ลูกเพิ่ม
ลูกเบิ้มพันล้าน
ต่อได้ทุกตัว
ต่อได้ทุกตัว อันนี้12,000อันนี้กล้วยเตี้ย
ครับอันนั้น 24,000 ค่อยเจ้า
สูง 110 เส้นกับ 12,000 คือกัน นะครับ
นะค่อยเจ้าอันนั้นก็ตัวหนึ่งขุนเจ้ากล้วยตัวนี้คือกันเรียกว่าฟังไง
ครับ โอเค ครับผมครับ อันนี้12,000อันนั้นกับ12,000เนาะเอาเบอร์โทรมีไปบัน
ครับ เบอร์โทรมีละครับ
เอาเปิดโทรมาบันเนี่ยเบอร์โทร
085
085
5
5
4
4
2
2
1
1
4
4
9 7
9 7นี่เอา
พอสายบางคน
ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรเราให้ไว้ลองเบิ่งเอาโชคๆกันมานะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาไปลงที่จอยบัดนี้
แม่ลูกผู้หรือลูกแม่ครับ แม่ลูกลูกแม่เนาะ โอ้แม่ลูกลูกแม่
แม่ก็ทับติด
แม่ทับจักเดือนแล้วครับ3 เดือนแล้ว ทับพ่อใดไว้ครับ พี่แม่สูงร้อยเท่าใด135เดี๋ยวเนาะ135บวกลบเรื่อยๆลูกตัวแม่ ลูกกับตัวแม่ย่างดี ลูกตัวแม่ย่างดี แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้องไว้34
34ถ้าลูกนี่จักบาทครับ พี่ แม่ลูกนี่คู่นี่34นะครับเราห้องไว้ซื้อดอก มาต่อรองราคาเอานะครับ34,000 บาทเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่แต่ว่าในท้องแม่ก็3 เดือนแล้ว ถ้าลูกจักบาทครับนี่34,000พี่ เอา ถ้าลูกมันจักบาทก็
ไปได้ยัก8,000
8,000ก็สิเหลือแม่จักบาทเหลือแม่จักบาทบัดแม่จักบาทบัด
แนวอยากได้ยัก20
24พี่ ลูก8,000แม่24แม่ท้อง3 เดือนแล้วนะครับเอาผู้ใดสนใจเอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
084ครับ
084
048
048
5498
5498ผู้ใดสนใจสิเอาทั้งแม่หรือว่าเสี่ยวแต่แม่หรือว่าเสี่ยวแต่ลูกไปก็ได้ โทรมาสอบถามรายละเอียดกับเราลองเบิ่งนะครับ เอา สำหรับ นี่แหละคือบรรยากาศตลาดบ้านเหล่า นางามหรือว่าบ้านทมเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นถ้ามาบ่ถูกก็เพิ่นเข้าตะ แรงวันเสาร์แล้วนะครับถ้ามาบ่ถือก็โทรสอบถาม0897151744ด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ ช่องฟาร์มมงคลชัยก็คือสิขอ จบคลิป เสาร์วันที่8วันจักรีไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนโชคๆมันๆลำๆรวยๆสำหรับปีใหม่ไทยที่จะถึงนี้เดือนเมษายนนะครับขอได้รับความขอบคุณ สวัสดีครับ